1, 2, 3, 4, 2, 3.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ใน slotjoker นะครับโรม่านะครับ อยู่ในช่อง slotdark นะครับ X4 นะครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาเล่นสูตรตามใจคนดูนะครับ ก็ด้วยทุน 200 บาทนะครับ เดี๋ยวขอ อ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับ ก็จะลองเล่นดูนะครับ จะเล่นตามเขานะครับ มา เดี๋ยวก็จะปรับ bet ก่อนนะครับ ตอนนี้ ก็ bet เขาบอกว่า bet ไป 6 บาทนะครับ ลองดูนะครับ 6 บาทก่อนนะครับ เอาครับช็อตแรกนะครับ 16 บาทเรียบร้อยนะครับ โอ้โหไว้นะไว้มาช่วยนะครับ 8 บาทนะครับ ได้มาเรียบร้อย โอเคนะฮะ กดไปเรื่อยๆนะครับ 6 บาทไปก่อนนะครับ นี่ครับวาย4ตัวนะครับ 6 บาท ได้มาครับ combo 2นะครับ combo 3เรียบร้อยนะครับลุ้น free spin นะครับ ตอนนี้ โอ้โหไม่เข้านะครับ ก็จะเพิ่มนะฮะเพิ่มเป็น 6 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น 9 บาทนะครับ 6 บาทประมาณ 3 ทีนะครับ แล้วก็ 9 บาทนะครับ ขยับนะครับ ขยับขึ้นนะครับ โอ้โหไม่ลงนะฮะไม่ลงตอนนี้ ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ แถวยาวนะครับ ทางบนทางล่างนะ36 บาทนะครับ กดอีกทีนะครับ ไม่ลงนะ รอจนแตกนะครับ รอจนแตก เราค่อยปรับต่อนะครับ ปรับเลยครับ ปรับเลย ปรับเป็น15นะครับ 6 แล้วก็ 9 แล้วก็ 15 นะครับ มาครับ ยังไม่เข้านะครับ ไปแล้วครับ คอมโบ1นะครับ 10 บาทนะครับ โอ้โห มานักคนพลนะครับ 150 เลยนะครับ โอ้โห บิ๊กวินมาครับ เรียบร้อย 160 บาทนะครับ เก็บแต้มไปนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ5 บาท โอ้โห bet 15นะครับแตกดีแตกหนักนะครับตอนนี้นะครับ ลงมานะครับ big win อีกแล้วนะครับ160 บาทนะครับ big win 2ทีนะครับเบิ้ลไปเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับ30 บาทครับ โอ้แตกดีจังเลยนะครับ มา combo 2นะครับ รัวๆนะครับตอนนี้นะ free spin แน่นอนนะฮะ free spin นะครับลุ้นว่ากี่ทีนะครับ มาดูนะครับโอ้โหมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับ ขึ้น5ทีแล้วนะครับตอนนี้ ได้ free spin นะครับ5ทีนะครับ ได้มาอีก95 บาทนะครับ มาครับ free spin นะครับ ครั้งแรกไปครับเป็นไงครับ20 บาทนะครับเรียบร้อย ครั้งที่2นะครับ combo 2 10 บาทนะครับ โอ้โหไม่เข้านะครับ ลองไปใช้กันได้นะครับ bet 6 บาทนะครับประมาณไม่เกิน5ทีนะครับแล้วก็ปรับเป็น bet 9 บาทนะครับ9 บาทถ้ายังไม่แตกนะครับก็ปรับเป็น15 บาทนะครับแตกดีแบบนี้นะครับ ผมเล่นตามคนดูคอมเมนต์มานะครับผมก็ เอาขึ้นคลิปมาใครมีสูตรแนะนำนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็มี626 บาทนะครับ ก็จากทุน200 บาทนะก็ขอไปต่ออีกนิดนึงนะครับ ไป10 บาทนะครับเบสต่ำดีกว่านะฮะ โอ้โหหมุนครับหมุนครับมุมขวานะครับ ตกเปล่าครับไม่ตกนะครับไม่ได้นะครับถ้าตกนี่หลักหมื่นแน่นอนนะครับ ก็600นะเหลือ600 บาท ก็ฝากกันกดติดตามช่องด้วยนะครับก็ slotdark นะครับ ก็มีคลิปอะไรนะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ก็ใครมีสูตรใหม่นะก็แนะนำนะคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ ผมก็จะมาขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ ว่าสูตรได้ผลหรือเปล่านะก็ตอนนี้ก็มี 7,053 ซับแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันที่คลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
1, 2, 3, 4, 5, 6.